I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not
พี่พักไม่ได้หรอ น้อง งานพี่ต้องรันนะ
เอมิไฟเบอร์ค่ะ
โอ้ว้าว นี่จะเป็นการเห็น packaging ครั้งแรก
อุ้ย
อุ้ยน่ารักมาก เอาจริงน่ารักเหมือนเจ้าของเลยอะนี่ก็คือ เห็นพร้อมกันที่นี่อ้าวกล่องก็คือสีกล่องก็คือเลิศเลอ
Working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything.
เอมิไฟเบอร์ค่ะ อย่าไปรู้จักใช่ไหมถ้าใครรีคู่ยากอยู่ ใครขี้ยากนะคะ ต้องกินเอมิไฟเบอร์ตัวนี้ทดลองสูตรเอง
All it takes is some time and some clarity to find your identity.
อยากด่าเจ้าของแบรนด์มาก
It's mind over everything.
แต่เสือกเป็นตัวเอง โอ้โอ้แต่คิวกิน
เอวนิดเดียวเอวหนาไปหน่อยโอเคไปดี
อันนี้คือความรู้สึกที่แท้จริง
เหนื่อย อยากด่านะฝากไปด่าเจ้าของแบรนด์หน่อยไม่ได้พักเลยตั้งแต่เที่ยง อยู่ หาว่า อยู่ อยากด่าเจ้าของแบรนด์มากอีเนี่ย ถ่ายนานมาก ขอพักได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ ต้องถ่ายต่อ พี่พักไม่ได้หรอ น้อง งานพี่ต้องรันนะ ได้ค่ะ